ปุ๋ยอินทรีย์คือสารประกอบที่ได้มาจากสิ่งมีชีวิตได้แก่พืชสัตว์จุลินทรีย์เอามาผลิตแบบทางธรรมชาติให้เขาผุเปื่อยย่อยเอาจุลินทรีย์ชนิดพิเศษเข้าไปย่อยซากพืชซากสัตว์พวกนี้นิยมใช้ปรับสภาพดินให้มีสภาพที่ดีขึ้นแต่ธาตุอาหารที่บริสุทธิ์จะมีน้อยมากพืชก็เอาไปใช้ทันทีแบบไม่ได้เหมือนกันจะต้องมีจุลินทรีย์เข้าไปย่อยจะต้องเน่าแล้วเน่าอีกย่อยจนให้เล็กที่สุดย่อยจนเหลือธาตุทุกชนิดที่เป็นองค์ประกอบของสัตว์ทั้งซากพืชซากสัตว์ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันค่ะเขาแบ่งออกมาเป็นสามประเภทปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยพืชสดปุ๋ยหมักได้มาจากชิ้นส่วนวัสดุทางการเกษตร จากโรงงานก็มีนะคะโรงงานโรงสีโรงงานแปรรูปต่างๆก็จะเอามาหมักมาย่อยหมดกลิ่นหมดความร้อนชาวสวนสามารถผสมปุ๋ยสูตรลงไปได้ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีค่ะต่อมาก็จะเป็นปุ๋ยคอกได้มาจากการขับถ่ายของสัตว์ทุกชนิดเอาไปใช้ได้ทั้งแบบสดแบบแห้งและก็แบบหมักจนหมดความร้อนไปแล้วแต่ต้นไม้จะตายหรือรอดนั้นขึ้นอยู่กับสุขภาพของต้นไม้เรานะคะอย่างต้นทุเรียนเนี่ยเคยเอาไปใส่สดๆแล้วนะคะก็เน่าไปหลายต้นอยู่ถ้าเราไม่หมักก่อนก็หาวิธีใช้ดูค่ะว่าทำยังไงต้นไม้จะไม่เน่าอย่างพี่ๆหลายๆคนก็มีวิธีเอาไปใช้เช่นเอาไปโรยรอบๆโคนต้นไม้แต่ว่าก็ต้องให้ห่างจากปลายรากหน่อยผ่านไป สองถึงสาม เดือนรากเขาจะยื่นมาถึงพอดีถึงเวลานั้นฤทธิ์เขาก็หมดไปแล้วค่ะต่อมาก็จะเป็นปุ๋ยพืชสดค่ะได้มาจากการปลูกพืชบำรุงดินพวกตระกูลถั่วรากเขาจะมีไรโซเบียมเนี่ยช่วยตรึงธาตุไนโตรเจนจากอากาศปลูกพืชบำรุงดินก็จะได้ทั้งไนโตรเจนแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์เข้าไปในดินด้วยค่ะ